ตกลงไปในหลุมที่ไร้ก้น บินในหมู่เมฆ ปีนไปดวงจันทร์ วิ่งตัดทุ่งหญ้าเขียวชอุ่ม หรือสู้กับมังกรชั่วร้าย เราทุกคนต่างเคยฝันแบบตลก อัศจรรย์และลึกลับ และเรามักจะงงกับความฝันจริงไหม การจำความฝันได้เป็นเรื่องน่าสนุกเสมอ แต่บางคนจำได้ บางคนไม่ได้ มีวิธีที่จะจำความฝันทุกคืนได้ไหม แต่เราจะจำความฝันไปทำไม มาหาคำตอบกัน นักวิจัยเชื่อว่าความฝันเป็นเรื่องสำคัญมาก แม้เราจะไม่เชื่อ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่บางอย่าง ซึ่งเกิดจากผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เกิดขึ้นตอนฝัน คุณลองนึกดูสิว่าจะเป็นยังไงถ้ามาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ไม่เห็นคุณค่าของความฝัน หัวข้อเรื่องผมมีฝันด้านงานและเสรีภาพ ซึ่งเขาใช้เรียกร้องสิทธิทางพลเมืองและเศรษฐกิจ กับต่อต้านการเหยียดผิวในสหรัฐมันจะเกิดขึ้นเหรอ มีสองสาเหตุหลักที่ทำให้เราอยากจำความฝันให้ได้ ข้อ 1 ตอนกลางคืนทุกคนฝันมากมาย โดยเฉลี่ยแล้วเราจะฝันอย่างน้อย 5-20 นาที และข้อ 2 การจำความฝันมันสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ ตอนเราหลับ จิตใต้สำนึกของเรายังคงแก้ปัญหาที่จิตสำนึกของเราไม่อาจแก้ได้ คนส่วนใหญ่จะเจอปัญหาในชีวิตประจำวันทั้งเรื่องครอบครัว งาน สุขภาพ หรืออาจจะแม้แต่เรื่องปริศนาอักษรไขว้ที่คุณขบมันไม่แตก ความฝันช่วยพัฒนาทักษะแก้ปัญหา เคยได้ยินวลีว่านอนคิดดูไหม มันช่วยได้จริงๆนะ ด้วยการใช้วิธีที่คุณจำได้ ขั้นตอนหรือแม้แต่ข้อมูลที่สมเหตุสมผลในความฝันคุณ คุณจะสามารถตื่นขึ้นมาพร้อมกับไอเดียใหม่ ตัดสินใจได้ดีขึ้น หรือแม้แต่มั่นใจมากขึ้นในการทำงานตลอดวัน นี่คือเคล็ดลับ 6 ข้อเพื่อจะจำความฝันของคุณ ตัดสินใจ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะจำความฝันของตัวเองให้ได้ก่อนที่คุณจะเข้านอน จงเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อนอนหลับให้สนิท ด้วยการปล่อยวางความคิดต่างๆให้หมด ปิดไฟทั้งหมดก่อนคุณจะเข้านอน 1 ชั่วโมง เพื่อช่วยให้ร่างกายเข้าใจว่าได้เวลานอนแล้ว บันทึกฝันของคุณ เริ่มจากการใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยในความฝัน เขียนบันทึกความฝันและจดรายละเอียดปลีกย่อยที่สุด หรืออารมณ์ที่คุณจำได้ตอนที่คุณฝัน ตา ตอนเช้าพอคุณตื่นขึ้นมาห้ามลืมตาเร็วๆเด็ดขาด ควบคุมความอยากที่จะลืมตาของคุณไว้ มันจะช่วยให้คุณใจเย็นขึ้น และอาจมีสมาธิมากขึ้นตอนคุณตื่น คนที่ตื่นช้ากว่า มีแนวโน้มจะจดจำความฝันได้ดีกว่า ตั้งใจ บอกตัวเองว่าจะจำความฝันให้ได้ ไม่ว่ายังไงฉันจะต้องจำความฝันให้ได้ พูดมัน2 ครั้งก่อนคุณเข้านอนแล้วสมองจะทำตามเอง จัดการทำให้ตัวเองหลับสนิท การนอนหลับลึกและหลับสนิทเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณจะฝันได้เป็นประจำมากขึ้น ตอนที่ร่างกายคุณเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมที่จะฝันระหว่างกำลังเคลิ้มหลับ ดังนั้นจงหลับให้สนิท แบ่งปัน บอกความฝันกับเพื่อนๆ ครอบครัว และคนรัก ยิ่งคุณรับรู้และพูดถึงมันเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งจำความฝันได้แม่นยำมากขึ้นเท่านั้น บอกเราด้วยว่ามันได้ผลไหมในคอมเมนต์ข้างล่าง มีกี่คนที่สามารถเก็บมือถือระหว่างนอนได้ หากไม่ได้หรือคิดว่าไม่ควร มันก็อาจเป็นเพราะ คุณอยู่ร่วมกับคนอื่น และไม่อยากให้พวกเขามายุ่งกับมือถือของคุณ คุณเป็นคนชอบใช้โซเชียลมีเดียและอดไม่ได้ที่ต้องเอานิ้ว refresh โซเชียลมีเดียของคุณ แม้ว่าไม่มีอะไรใหม่ก็ตาม คุณเป็นพวกบ้างานและไม่สามารถเลิกคิดเรื่องงานได้ เลยจำเป็นต้องเช็คอีเมลตลอดเวลาที่มือคุณจับมือถือ หรือคุณอาจจะเพิ่งอกหักมา เลยแอบตามดูแฟนเก่าตลอดทั้งคืน อาจมีสาเหตุอื่นๆด้วย แต่ประเด็นคือ คุณมักจะหาข้ออ้างเล่นมือถือได้ตลอดเวลา ดังนั้นเองคุณจึงตัดสินใจว่าจำเป็นต้องเก็บมือถือไว้กับตัวระหว่างเวลานอน ยินดีด้วยนะ ตอนนี้คุณเป็นทาสมือถือแล้ว เราวิเคราะห์แล้วว่าทำไมคุณเก็บมือถือไว้ มาดูว่าทำไมไม่ควรดีกว่า แสงประดิษฐ์สีฟ้าจากมือถือและจอจะทำลายสมองและรบกวนนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งคือนาฬิกาในร่างกายเราที่คอยวัดเวลา การที่นาฬิกาชีวภาพรวน แปลว่าระบบการนอนของคุณจะผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะง่วงนอนมากตลอดกลางวันแทนที่จะเป็นกลางคืน การหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินในสมองจะลดลง แปลว่าฮอร์โมนที่เป็นส่วนสำคัญในการรักษานาฬิกาชีวภาพให้เหมาะสม ซึ่งช่วยให้คุณสามารถเข้าสู่ภาวะหลับลึกได้เกือบจะโดนทำลายไป ภาวะเรมในการนอนจะลดลง ภาวะเรมหรือนอนแล้วตาขยับมีความสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการสร้างโปรตีน เพิ่มความทรงจำและมีส่วนช่วยในการสร้างทักษะความคิดสร้างสรรค์กับการแก้ปัญหาด้วย นี่คือสาเหตุที่ทำให้ทารกนอนเป็นเวลา เพราะพวกเขาหลับในภาวะเรม หลังจากคุณเล่นมือถือแล้ว คุณจะตื่นตัวและไม่ง่วง และมันจะทำให้คุณไม่รู้สึกง่วงอีกเลย คุณจะตื่นมาอย่างเหนื่อยล้าและหงุดหงิดจนเป็นวันที่แสนน่าเบื่อของคุณ เมื่อคุณอารมณ์ไม่ดี จะส่งผลต่อระบบการเผาผลาญ คุณจะอยากกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และยังเสี่ยงต่อการมีปัญหาด้านหัวใจอีกด้วย ตอนนี้เรารู้แล้วว่า การนอนโดยไม่มีมือถือมันทำให้คุณหลับได้ดีกว่ามี สุขภาพดีกว่า และตื่นมาอย่างสดใส คึกคักกับมีความสุข คืนนี้ลองดู นอนให้เหมือนทารกและคุณจะขอบคุณเรา อวกาศกว้างใหญ่ขยายตัวไปทุกทิศทุกทาง และเป็นบ้านของวัตถุในอวกาศนับไม่ถ้วน ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ กับดาวเทียมตามธรรมชาติอย่างเช่นดวงจันทร์ คุณรู้ไหมว่าดวงจันทร์เกิดขึ้นได้ยังไง ราว 4,000 ล้านปีก่อน วัตถุที่ใหญ่กว่าดาวอังคารชื่อ TR ตัดสินใจพุ่งชนโลก และการชนนั้นที่รู้จักกันแพร่หลายในชื่อทฤษฎีชนกันครั้งใหญ่ทำให้โลกแตกออกจนเกิดดวงจันทร์ ดวงจันทร์สามารถส่องแสงได้ในท้องฟ้าหรือปรากฏตัวออกมาแค่ชั่วคราว ประโยชน์ของดวงจันทร์นั้นมีมากกว่าแค่ส่องแสงและดูสวยงามแน่นอน ชีวิตบนโลกได้รับอิทธิพลจากดวงจันทร์ นี่คือสาเหตุสำคัญที่ควรมีดวงจันทร์ แต่ดวงจันทร์นั้นเคลื่อนไหวตลอดเวลา คุณรู้ไหมว่าทุกปีดวงจันทร์จะลอยห่างไปจากโลกของเราราว 1.5 นิ้ว ถ้าหากว่ามันตัดสินใจลอยห่างไปไกลมากๆ แล้วอยู่ๆก็หายไปละ จะคิดถึงมันไหม แล้วคุณไม่สงสัยหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เรารู้ว่าคุณต้องสงสัยอยู่แล้ว การหมุนของโลกจะเร็วขึ้นในทันทีเว้อลองนึกดูซิว่าเราจะเป็นยังไง หากไม่มีดวงจันทร์1วันบนโลกจะมีแค่ 6-10 ชั่วโมง ใน1ปีอาจจะมีวันเพิ่มขึ้นมาเป็นพันๆวัน ที่เป็นแบบนี้เพราะแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ ดวงจันทร์ส่งผลกระทบต่อน้ำขึ้นน้ำลงบนโลก หากไม่มีดวงจันทร์น้ำขึ้นน้ำลงจะลดลงมากถึง 75% และแบบนั้นจะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศอย่างมากมาย โลกของเราเอียงทำมุม 23.5 องศา เนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ ในอดีตมุมเอียงของโลกเปลี่ยนไป 1-2 องศา นักวิจัยเชื่อว่านั่นทำให้เกิดยุคน้ำแข็งขึ้น ถ้าเกิดอยู่ๆดวงจันทร์หายไป จะทำให้แรงโน้มถ่วงของโลกเสียสมดุลไป ทำให้แกนโลกขยับไปมาแถว 10-45 องศา จนไม่มีฤดูกาล หรือแม้แต่เกิดฤดูกาลประหลาดขึ้น ถ้าหากดวงจันทร์หายไป จะส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อสัตว์ที่อยู่บนโลก สัตว์บางชนิด โดยเฉพาะสัตว์หากินกลางคืนอย่างนกฮูก จะมองเห็นได้ดีในตอนกลางคืน หรือใช้ดวงจันทร์นำทาง สัตว์ปะการังหลายชนิดขยายพันธุ์ตอนใกล้จันทร์เต็มดวง ขณะที่ปัจจัยอื่นอย่างเช่นอากาศและอุณหภูมิของน้ำมีอิทธิพลต่อการขยายพันธุ์ด้วย มันมักขยายพันธุ์ตอนจันทร์เต็มดวง วงจรการขยายพันธุ์ของปูแดงจะได้รับอิทธิพลมาจากสัญญาณดวงจันทร์ ปูตัวเมียจะปล่อยไข่ลงไปสู่ทะเลในช่วงดวงจันทร์เป็นระยะเสี้ยวสุดท้าย ฟู่ค่อยยังชั่ว ที่ตอนนี้ดวงจันทร์ยังไม่หายไป และไม่มีหลักฐานว่ามันจะหายไปในอีกไม่นาน คงรู้ค่าของดวงจันทร์แล้วสินะ มาชมความจริงที่น่าสนใจได้อีกใน Space ของเรา เธอเคยกดปุ่มนาฬิกาปลุกอย่างน้อย 3-5 ครั้งหรือเปล่า เธอต้องใช้นาฬิกาปลุก 5 ตัวเพื่อทำให้ตื่นไหม เธอมักไปทำงานสายเพราะปิดนาฬิกาปลุกหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ใช่คนที่ชอบตื่นเช้าและพบว่าการตื่นตรงเวลาเป็นเรื่องยาก นี่คือเคล็ดลับ 5 อย่างที่จะช่วยเธอเรื่องนาฬิกาและตื่นอย่างสดใส ตั้งนาฬิกาห่างๆ เมื่อทำแบบนี้เธอจำเป็นต้องลุกขึ้นแล้วไปปิดนาฬิกา ยิ่งกว่านั้นการปล่อยมันดังยังโหนวกหูอีกด้วย การตื่นและการเดินจะทำให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวและทำให้ร่างกายสดชื่นด้วย เปิดไฟหรือปิดม่านทิ้งเอาไว้เพื่อให้แสงลอดเข้ามา คนส่วนใหญ่มักชอบห้องมืดๆระหว่างนอน เพราะแสงสว่างมักเป็นสัญญาณที่ทำให้เราตื่น ดังนั้นการทำให้แสงยามเช้าเข้าห้อง คือวิธีที่ดีสุดเพื่อให้ตื่น มีจุดหมายหรือเหตุผลในการตื่น เธอเคยจำเป็นต้องตื่นเช้ากว่าปกติ เพราะต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินไหม นี่เป็นเพราะเธอมีเส้นตาย และบางอย่างที่จำเป็นต้องทำทันทีที่ตื่น การตั้งเหตุผลในการตื่นทุกวันอาจเป็นกิจกรรมที่เธอชอบ เช่น การปั่นจักรยานหรือเพื่อไปเข้ายิม การมีกิจกรรมให้ทำจะทำให้เธอตื่นง่ายกว่าเดิมมาก ตื่นในวัฏจักรที่ถูกต้อง งานวิจัยระบุว่าปริมาณการนอนช่วงเรมมีความสำคัญกว่าปริมาณการนอนทั้งหมดของเรามาก การงีบทำให้สมองสับสน และส่งผลกระทบต่อวัฏจักรเรม การตื่นขึ้นมาระหว่างอยู่ในวัฏจักรเรมทำให้เธอรู้สึกง่วงนอนและเซื่องซึม ดังนั้นหากเธอนอนในช่วงเวลาที่ถูกต้องจะช่วยให้เธอตื่นได้ง่ายขึ้น ดื่มน้ำ การดื่มน้ำในตอนเช้าทำให้ร่างกายสดชื่นและสดใสในทันที นอกจากนี้ยังเพิ่มระดับพลังงานในร่างกาย และทำให้ตื่นตัวหลังตื่นนอนด้วย น้ำจะให้พลังงานสมองและลดความเหนื่อยล้ากับอ่อนเพลีย ดังนั้นจงดื่มน้ำก่อนที่เธอจะกดนาฬิกานะ หากเธออยากรู้ความจริงที่น่าทึ่งกว่านี้จากการดื่มน้ำเป็นอย่างแรกในตอนเช้า